เมรุใช้ พระราชทานเพลิงสรีระสังขารหลวงปู่ ผลนะครับ พระครูประกาศวรธรรม อดีตเจ้าวาดวัด ใหม่อัมพรนะครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งนะครับ ซึ่งเราจะมีงานพระราชทานในวัน ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ เวลา 16 นาฬิกาตอนนี้ ช่างกำลังติดตั้งนะครับ เมนนี่มาจากไหนกันเนี่ยลุง
พิมายวัดศาลาตำบลดงใหญ่อำเภอพิมาย
พี่ไม้เนี่ย
พิมาย
พี่ไม้ รู้แล้วเนาะคนพี่ไม้เนาะ <laughs> สำเนียงพี่ไม้เลย
นี่แหละสำเนียงพิมาย
พี่ไม้เนาะ
ที่มา
ไม้เสียเลย
ของแท้เลยเลยเนี่ย
พี่ไม้นี่มีไอไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีไอไม่มีไอ
ถ้ามีไอมันจะถามเจ้าหอเนี่ย
ไอ ไอไอไอบานขามแกแสง
จักรลาด อ๋อขามแกแสงเนี่ย
ไอ ไอ
เลยบ้านแกไปหน่อยเนาะไอยังไม่ถึงเนาะ
ขามแกแสงอย่าลงไอ
คน ไออ๋อพี่ไม้นี่ครับแค่นี้
พิมายก็แค่นี้แหละพิมาย
ไอเยอะ
พี่ไม้
ไม้แค่นี้เอง
พี่ไม้เนาะพี่ไม้
ไม้บ้านเอง
แม่บ้านเอง
ไม้แค่นี้เอง
เออ
แค่นี้แหละเอง
แค่นี้ก็พอแล้วเนาะเอง
อันนี้เป็นของวัดเนาะ
ของวัด
ของวัด
ไปตัวจิตไปน้องคายอุบล
ไป วันนั้นผมก็ไป งานหลวงปู่สุคนขามทะเลสอ2 เดือนที่แล้วนะ
นี่แหละหลังนี่แหละ
หลังนี้แหละอันนี้ละเลยให้พระวัดป่าที่ต่อไป จัดดอกไม้แล้วก็สวย อันนี้ รายได้บำรุงวัดพุทธศาสนาเนาะ
วัด
การศึกษา
เน้น
เนรเรียนหนังสือโอเนรเรียนหนังสือ
ทุนการศึกษา บาลี
บาลีโอ
ทุนบาลี
เมนลอยวัดศาลา
สำนักบาลี
ตำบลดงใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
สำนักที่สี่ของนครราชสีมา
สำนักแห่งที่สี่ของนครราชสีมาสำนักเรียนบาลี
ใครเป็นเจ้าวาด
เจ้าคุณ
คุณพิสาร
พิสารปริยัติการ
เอาพูดให้ถูกนะเป็นลูกศิษย์เนี่ยงานเข้านะ
พระพิสารปริยัติการ
เจ้าเป็นเจ้าคุณเนาะ
เจ้าคุณ เป็นเจ้าคณะตำบลแต่ได้เป็นเจ้าคุณ
แสดงว่าเกจบ9ประโยคเนี่ย
เจ็ด
7ประโยค
แต่ว่านักเรียน ลูกศิษย์ประโยคเก่า
กูอยากก้าวหลายพูด
หลาย
แสดงว่าแกส่งเสริมการศึกษาเนาะ
ศึกษาตอนนี้ก็กำลังอบรมบาลีวันนี้เป็นวันแรกก่อนสอบ15 วัน
กี่องค์ต้องอบรมไว้
ก็มีมาจากชัยภูมิมาจากยานนาวามาร่วมกัน
อ๋อ เป็นสำนักเหมือนกุจิกของอาจารย์ชลินเลยเนาะเขาเปิดอบรมเหมือนกันใช่ไหม
อบรมก่อนสอบ15 วันเนี่ยวันนี้เริ่มวันแรก
มีครู พระสอน ถ้ากาสูงเนินก็มีอยู่กุจิกแต่เป็นคุณชลินดรชลินเกษร
อันนี้มีแต่พระมารวมกันมีแต่พวกกลุ่มลูกศิษย์วัดศาลาอะไรก็มารวมกันมาจากชัยภูมิ
อ๋อร่วมกัน รุ่นพี่ก็มาสอนรุ่นน้อง ติวกันนะว่างั้นเถอะ
นั่นนะ
ก็ใช้เงินตัวนี้แหละ
ตัวนี้แหละ
เงินทำเมนเนี่ยเมรุลอยเนี่ยเนาะ
นั่นแหละ
เป็นทุนการศึกษา